หน่อยดีวิ่งหน่อยดีต้องคุณนั้นไม่วิ่งเลยเออ
วิ่ง วิ่ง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 
ไม่มีอะไรต้องกลัวว่าฉันคือหนวดขาวเฮ้ยเหี้ย นี่คุณหาร้านเติมเพชรอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ร้านเติมเกมออนไลน์คุณภาพจากประเทศไทย มีผู้ติดตามอันดับต้นๆของประเทศ แล้วก็ร้านเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมามากกว่า 5 ปีแล้ว เติมถูก เติมดี เติมง่าย เติมไวที่ OverTopup ร้านเติมเพชรคุณภาพ เกม ODIN VALHALLA Rising ก็มีโปรโมชั่นนะครับ เติมถูกกว่าในเกมเยอะแยะมากมายนะครับ มีหลายโปรให้เลือก สแกน QR code ตาม description ได้เลยนะ มาลองบอสหมีก่อน ไม่รู้ไหวเปล่า
เดี๋ยวใน stream อยู่ไหมจะดู
ป้องกันเท่าไหร่อะ
ดู
มันต้องลากลูกน้องก่อนเดี๋ยวไปดวลกับหมีดิ
อ่า โอเค
เพราะว่ามันลูกน้องมันลากทำบั๊กได้นะใครว่าอย่าไปรู้
มันก็ลากเหมือนบอสเคียวอะ
ลากเป็นหมดเลย
เห็นว่าลูกน้องลากทำบั๊กได้อยู่
เอาลากตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย โอ้ถ้าผ่านก็ไม่ใช่อุ้ยก็ไม่แน่เนี่ยเล่นไป ผู้แรงอยู่อะ
เฮ้ยดึงทนได้อยู่นะน่ะเดี๋ยวเล่นไปลอง
สบายเลย
แล้วตอนนี้มีพระคนไหนอยู่ไหมครับเนี่ยผมว่าผมจะลองไปตีบอสอะ บอสต้นไม้
บอกต้นไม้ตัวที่สี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ตีแรงจัด
ก็ตัวที่มันตีกันอยู่ไม่ใช่เหรอพี่
ตัวไหม
ใช่ใช่ใช่
หรือคนละตัว แล้ว
เอ้ยใช่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวคนละตัวคนละตัว
มัน ใช่ไหม
เพราะตัวที่สี่
อันนี้เป็นแบบตัวต้นไม้
แล้วมั้ง
ต่อจากแพะใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่อจากแพ้เลยครับ
อ๋อตัวที่สี่
มันตีผมแรงจัดเลยอะ
แม่งทุบแรงจัดๆเลยตัวนั้น
มันแค่ 3%
แต่ว่า
ใช่
เองพี่ไม่ได้ช่วยมันต้องอัพเวลอีกอะ
ข้อดีคือมันเดินช้า
จะช่วยแม่ 3%อะ
อ๋อก็ได้นะครับ3%ก็ลองดู
3%ก็ช่วยเยอะอยู่นะ
ได้ได้ โอไปด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอลองแบบแวบไปดูไอ้นี่ก่อน
ซินเนอร์ครับผมว่าคิวมันน่าจะนั้น
แวบไปดู ตีนหน่อย ตาเอตาเออยู่ไหน
เออลองถามซินเนอร์ก็ได้พี่ว่าซินเนอร์บัฟ
ซินเนอร์ผมว่าน่าจะอัพอยู่เพราะเขาพระหลักเล่นพระเมน
เท่าไหร่
ตาเอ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 ง
พี่ถาม ว่า
เอ้ามันก็ไม่ตีบอสครับ
นะไม่ตีแล้วเหรอ
มัน
มันปล่อยบอสครับ
ก็กลัว มันก็กลัวเรานะกลัวเราไปอีก
มันควรเราไปกวนเสียเวลามัน
ก็เหนื่อยเหมือนกันพี่
พี่เน่งบอกเอาเวลาไปฟาร์มดีกว่า
อันนี้ผมก็ไปอุ้มมันอีกอะ
ผม
ผม
บอสเจ็ดจะ
ก็ตีแล้ว
มาเรียบร้อยแล้ว
มีไหมนะ
ผ่านแล้วอาทิตย์นี้ผมไปฆ่ามันมันบินลงหัวผมแน่นอน
มันมีทางเดียวพี่ที่ไม่ตีเพราะว่าลูกน้องมันหัวแดงเยอะมันต้องไปแก้หัวแดงก่อนเพราะว่าตายไม่คุ้ม
ใช่
ตายตีไม่ได้
ตอนเนี้ยอยู่ในดันเนี่ยดันหินนะครับผมเต็มเลยจริง
<laughs> แก้แดงแก้แดงแก้แดงก่อนแล้วค่อยมาตี
มาแล้วเออผมว่าแล้วมันต้องไปแก้แดงก่อน แล้วค่อยมาตี
เข้ามาในดันหิน มันเป็น
แล้วว่าเราจะต้องมาล่าบอสที่นี่ดีกว่าคุณนันดูแล้วว่าได้แน่เบอร์หนึ่งอะ
คือ
ทุกคนนะครับมันอยู่คุกเจ็ดหมดเลย
อ๋อขึ้นไปตีคุกเจ็ด
แต่ภูเก็ต
ไม่อยู่ตรงเนี้ยเข้ามาเจอเลยในที่หนึ่งยืนเฉยๆเนี่ยทุกคนตีไหมตีไหมตีไหม
ตีมาเลย
มันอยู่สามคนผมไม่ไหว
มีแฟนไหม
<laughs> มันไล่ผมแล้ว
อ๋อ
มันลงไปฟาร์มแล้วมั้ง
ว่ามันไปเอาไอ้นี่มากกว่าไปเอาบอสตรงนี้
หรือไปตีบอสกัน มันไปตีบอสที่เจ็ด เฮ้ยคุณนันผ่านนะเนี่ย
อืมอย่าพูดไป ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
ผ่านเนี่ยหลอดแดงแล้ว
เฮ้ยคุณนันลากบอสยังไงวะนั่นดีใหม่ได้ไหมผมมองไม่เห็น
เลือดยังเต็มหลอดอยู่เลย
โอ้โดนตีโดนตี
ตีบอสภูเก็ตไงพี่
เม้มมาดิ เหงื่อออกมือหมดแล้วเนี่ย
บอสภูเก็ตอะยังไงบอสภูเก็ตอะคือมันการันตีอันนี้แน่นอน skill ฟ้า คนเลยชอบไปตีกัน
อ๋อ
มันการันตี skill ฟ้าถ้าตีก็ได้
เล่นอีกรอบได้ไหมดูไม่ทัน
skill ม่วงเลย
เดี๋ยวย้อน stream เอาแล้วกัน <laughs> ไก่หมีเนี่ยผมตีมันหลายรอบแล้วไม่ผ่านสักทีครับ
เฮ้ยผ่านผ่านเอานี้เอาดีดีดีวิ่งนี่ถอยก่อน ถือว่าเลือดจะเด้งไหม
นี่พลังมันยังไม่ได้ EP ไม่ได้มันยังไม่ให้ผ่านหรอกเกมอะ เชื่อผมดิ
เฮ้ยนี่มันได้เยอะอยู่นะนี่ถ้ามียาแคปนี่ผ่านนะเนี่ย เข้าหลอดแดงนี่นะ
ตกเท่าไหร่วะเนี่ย
เออแต่ว่าเกมมีระบบ
440
TP ก็จะอย่างเงี้ย
นี่บอสแรก map 4เหรอโอ้นี่ไม่ใช่บอสแรกครับนี่บอสตัวที่3นะครับ
เฮ้ยผ่านคุณนั้น
สองมาแล้วสองมาแล้ว
นั้นก็โม้ไปตัวสองตัวนี้
เออว่ะตัว2ป่ะน่าจะตัว2ป่ะ
นานจัดติดนานจัด
เฮ้ยผ่านหลอดสุดท้ายแล้วเลือดอย่างนี้ผ่าน
ผมบอกไว้ก่อนนะถ้าผ่านไม่มีใครวิ่ง test นะ
ผ่านผ่านเดี๋ยวผมพาวิ่งเองผ่านอันนี้
นี่นี่
โอ้โห
เผื่อคุณนั้นจะจุดประกายไฟขึ้นมาอีกแล้วก็ไปติดบอสตัวที่สามแล้วนี่ยาวแน่นอน
เออแล้วก็ไม่อยากเล่นอีก
<laughs>
น่าจะผ่านนะครับโอเคขอบคุณแชทครับโหแชทก็เอาใจช่วยนะ
แล้วบอสแพ้นั้นน่ะต้องมี31,000 32,000อ่ะถึงจะผ่าน
ถ้าผ่านเดี๋ยวให้คุณต้นตัด skin test ให้ดูครับ
นายผมอีกแล้วเหรอ
ให้คุณต้นลงวัดไร่ขิงนะ
เดี๋ยวผมจะเอาตัวธนูโหมมา
โอ้โห มันเบ่งกล้ามตูดแล้วคุณปิงไม่ผ่านหรอก อะไรนะอะไรนะคุณต้น
ที่มันแดงนะมันแดงนะ
โอ้มันเบ่งกล้ามตูดแล้ว
เฮ้ยไม่แน่หรอกผ่านนั่นหลอดสุดท้าย
เราต้องไปซื้อยาแคสมาช่วยแล้วยาแคสน้อย
มียาแค่ยังไงก็ผ่านตอนนี้ยังไงก็ผ่าน
มีเพชรเปล่าซื้อเลยซื้อแคสเลย
เนี่ย
ไอ้ตอนนี้ก็เผลอๆผ่าน
ถ้าอยากจะเติมเบสต้องไปเติมที่นี่ครับร้าน Over Top Up นะครับเพื่อนๆ
มี
เฮ้ยผ่านนี่ก็ผ่าน
สปงสปอนน่ะ
ลุ้นของม่วงตกไหมไม่มันไม่มีของอะไรตกครับสำหรับไอ้บอสนี่ได้แต่ EXP เฉย <coughs> นี่ผมใช้ยาแคสใหญ่เลยนะ
ขอลองไปทะเลาะกับบอสบ้างดิ
มันก็5%เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
นี่มีคนมาหา QV3 อยู่เนี่ย
ยังไม่อยู่สีเราเลยพี่
เออ
โอ้ยาแคสหมดแล้วเฮ้ยถ้ามียาแคสได้ลุ้นอยู่นะถ้าผมลองทุ่มยาแคส
ไอ้ลุ้นอยู่ผมจะผ่านแล้วนะ
สัก30หลอดหรือไม่ก็รอเวล69แล้วมาลองใหม่หรือไม่ลองรีสลักใหม่น่าจะได้อยู่
โอ้ยาแคสสัก30 ขวดก็ผ่านแล้วผมดูแล้วเนี่ยก็เดินเดินหนีซะหน่อยด้วยเหรอ
ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ
เตอร์บอกว่ามีอะไร เฮ้ยนี่ก็ผ่านนะ
อันนี้ อันนี้มันหมดยังอ่ะ
ยาแคสผมหมดแล้วผมหมดตูดแล้ว
ลูกน้องเสกไปสองรอบแล้วเหรอ ลูกน้องเสกไปสองรอบแล้วเหรอ
เนี่ยบอก skill ดีๆผ่านแล้ว ยามผ่านเดี๋ยว
ผมโดนต้นไม้ตีสามทีตายว่ะ
โอ้ยจะผ่านนะเนี่ยเอ้ยทำเป็นเล่นเอ้ยคุณผู้ชม
เลิกชกเลย
ผ่านดิผ่าน
โอ้ยดึงทมินดึงทมินมาหน่อยเร็วดึงทมินดึงทมิน
วิ่งหน่อยดิ
ดึงทมินมาหน่อยเร็ว
ผ่าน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 นะ
ไอ้เหี้ยดึงทมินมาหน่อย โอ้ยลด damage บอส เอาหน่อยเว้ย
หน่อยดิวิ่งหน่อยดิต้องคุณนั้นไม่วิ่งเลยเออ
วิ่งวิ่ง วิ่ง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 
ไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะฉันคือหนวดขาวเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยผ่านนุ้ยทำไปเล่น เอ้ยเหี้ยผ่านผ่านช่วย
หมดเวลาพอดีดูแล้วทางสุดท้าย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยทำไม
ผ่านเฉยคุณผู้ชม
โอ้ยตายแล้ว
เมื่อกี้นะใครบอกว่าผมถ้าผมผ่านแล้วจะโกนหัวนะเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ยืนสบายเลยนะ
ใครใคร
ใครพูด โอ
ไปเดี๋ยว
มีคนเดียวนะ
้ย
speed
พูดคนเดียวอะฮะ
ผ่านฉุย
Gotten the nape feathers.
เอาจ้าพี่
แอคเลยแอคเลย
Well done.
โอ้โหได้แบบ
ชาย
Please bring them to me.
ได้มาดเลยอ่ะโอ้แบบมาดหมาเลยอ่ะ สัว
ไปแอกไปแอก
ดาบโลนผ่านง่ายเนาะ
บอสแอม
We have two of the required items now.
สเด จนวย
We need two more.
เลเลเมโททเวกักเติมเลมเตจโนเวกทโวแบบนี้ขมึนกึดทาเราได้ ทั้งไงตมตะโดยเฮยจับสุบโลกนะจำจวบคะเนียนมาติดตึงจุมเลียบ
พี่จีนอยู่ยังอยู่ในดันนี้อยู่เต็มเลย
โซสเดคะเนียงจูคาเคยบองกระตุมเป็นเกาะ
ไอ้ล่ะ
ในชั้นเจ็ดอะครับ
กระวงจมเลียบซัวสเดซัวซับเบยเตเฮชมวย
คานารี่อะไรอยู่นี่หมดเลย
ไม่คุยกับใคร
อันนี้ผมต้องแปลเป็นไทยให้กับแฟนคลับฐานแฟนคลับชาวกัมพูชาผมได้รู้เรื่องด้วย
แต่ได้ จีนเหมือนกัน
เพราะว่า
อ๋อ
มีฐานแฟนคลับอยู่ฝั่งนู้นเยอะ
อ๋อ
เชี่ย